สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ แห แหเอ็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหเอ็นปอนนะครับ สีฟ้า ส่วนขนาดของตาแหก็อยู่ที่สี่เซนนะครับ สี่เซน ประมาณนี้นะครับ สี่เซน ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ มาตรฐานพอดีเลยนะครับ ปลาไซส์ปานกลางนะครับ หรือว่าไซส์ใหญ่ก็ได้นะครับ ส่วนเนื้อแหนะครับ จะใช้แหเบอร์ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคานะครับ แล้วแต่ไซส์ด้วยนะครับ ส่วนโซ่นะครับ โซ่ใช้อยู่เบอร์สามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แหตัวนี้นะครับ ก็ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ แปดศอกนะครับ แล้วก็ขึ้นเพลาไปประมาณศอกหนึ่งนะครับ จาก จากนี่นะครับ ถึงนี่นะครับ ศอกหนึ่งก็จะเป็นถุงลักษณะแบบนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเจ็ด สองเก้าเก้าแปด นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามเจ็ด สองเก้าเก้าแปด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แห เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เนื้อแหมันจะแข็งหรือว่ายังไงครับ ไม่แข็งนะครับ นิ่มครับ นิ่ม ค่อนข้างจะนิ่มด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ น้ำหลาก นี่นะครับ ขนาดของแหนะครับ ขนาดของแหก็สี่เซนแปดศอกนะครับ โอเค สนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรสอบถามนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็นำเสนอแหเอ็นปอนสีฟ้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอแหเอ็นเกลียวนะครับ แหเอ็นเกลียว วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ